นี่นะคะคิมเบอร์ลี่ก็มาถ่าย LIPS ค่ะ ก็ตอนนี้บรรยากาศเขากำลังถ่ายกันอยู่ค่ะ ก็ทยอยทยอยถ่ายทีละคนนะคะคิมก็ได้ถ่ายไปสองชุดแล้วค่ะ วันนี้ก็มีพี่ซินค่ะ เป็นช่างแต่งหน้าค่ะ เลิศมากค่ะ แล้วก็มีพี่เซโกะค่ะทำผมสวยมากๆ
ค่ะวันนี้ก็มีสาวๆมาเต็มไปหมดเลยก็สนุกสนานมากๆเลยค่ะ
วันนี้มาถ่ายแบบลิปค่ะ พอดีใช้กาวเอฟเฟกต์ติดหูแล้วก็ทำให้หูแบบ ชิดๆหน่อย แต่เดี๋ยวต้องแกะออกมาอีกหน่อยค่ะ ให้ดูเป็นธรรมชาตินิดนึง
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ว่าทีมงานน่ารักมากเลย
อย่างที่เห็นนะคะก็จะเป็นแบบ wet look จะเป็นดูเป็น boy ๆหน่อยก็เท่มากเลยค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าวันนี้ก็ใส่ไปแล้วสองชุด อันนี้ก็เป็นชุดของโซดานะคะ ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยขึ้นปก LIPS มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าก็เป็นหลายๆหลายๆคนรวมๆกันเหมือนครั้งนี้ค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองซึ่งก็ห่างจากครั้งนั้นนานมากค่ะ ก็เลยตื่นเต้นมากค่ะ ก็เดี๋ยวถ่ายเป็นยังไงก็ลองติดตามดูกันนะคะ
You're the fire inside. Crash to the mountain top. You're the fire inside. Light in the night sky. Go higher and higher. You leave it all behind. You leave it all behind. Ah. You're the fire inside.
สวัสดีค่ะ มินพีชญาวัฒนามนตรีค่ะ ก็วันนี้มาถ่ายแบบกับ LIPS นะคะ ก็เป็นเล่มครบรอบ สิบสี่ ปียังไงก็ขอแสดงความยินดีกับ LIPS ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสวยงาม แล้วก็ทุกคนก็ทำออกมาได้ดีจริงๆ เสื้อผ้าหน้าผมสวยงามดีค่ะ